แบนสนามบินเตโชเปิดใช้งานใหม่ไม่มีเครื่องบินซักลำ ทุกสายการบินปิดเส้นทางหนีอ้อมกัมพูชา เปิดภาพการจราจรทางอากาศของสนามบินนานาชาติเตโช พร้อมระบุข้อความว่าสนามบินเตโชที่กัมพูชาเปิดใหม่เวลานี้ ไม่มีเครื่องบินเข้าประเทศซักลำ ทุกสายการบินบินอ้อมประเทศกัมพูชาหมดค่ะ สืบเนื่องจากชาวกัมพูชาค่ะแห่เดินทางไปเยี่ยมชม สนามบินนานาชาติเตโช สนามบินแห่งใหม่ในพื้นที่จังหวัดกันดาล ที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา จนทำให้สภาพการจราจรนั้นติดขัดอย่างสาหัสค่ะ และที่จอดรถไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่พร้อมกัน จนทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกันดาลของกัมพูชาต้องออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า ขอประชาชนที่เดินทางมาชมสนามบินแห่งใหม่ ให้เลื่อนแผนการเดินทางออกไปก่อน เนื่องจากตอนนี้มีคนมาเที่ยวจนแน่นขนาดไปหมด ที่จอดรถก็เต็ม บนถนนก็แออัดไปด้วยรถยนต์ของประชาชน อย่างไรก็ตามท่าอากาศยานนานาชาติเตโชของกัมพูชา เป็นสนามบินแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการ สร้างขึ้นบนพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ 16,250 ไร่ ในเขตกันดารสตึง จังหวัดกันดาร และบางส่วนของเขตบาติ จังหวัดตาแก้ว ห่างจากใจกลางกรุงพนมเปญประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะ ต่อมาล่าสุดวันนี้ค่ะ เพจ The Ranking เผยภาพท่าอากาศยานนานาชาติเตโช พร้อมระบุข้อความว่าสนามบินเตโชกันดาร ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยเห็นเครื่องบินลงมากกว่า 2 ลำในเวลาเดียวกัน งงมากสนามบินเก่าก็เลิกใช้แล้วนะ ไม่ต้องมาอ้างว่าเพิ่งเปิด เพราะที่เก่าก็ไม่ได้มีเครื่องลง มาลงที่ใหม่หมด นอกจากนี้ยังได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิของไทยกับท่าอากาศยานนานาชาติเตโช ในช่วงระหว่างเวลาประมาณ 10:43 น.ที่ผ่านมา ปรากฏว่าสนามบินสุวรรณภูมิค่ะมีเครื่องบินอยู่เพียบ ตรงกันข้ามกับสนามบินเตโชเลยของกัมพูชาที่มีเครื่องบินเพียงลำเดียวเท่านั้น ทำให้มีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น แซวสนามบินเปิดใหม่ของกัมพูชากันสนั่น โดยบอกว่าเอาไปเทียบกับสนามบินเล็กๆของไทยยังแพ้เลย ขณะที่เพจ Facebook ชื่อดังคนไทยบ้านแชนแนลได้มีการเผยแพร่ภาพจราจรทางอากาศของสนามบินนานาชาติเตโช พร้อมระบุข้อความว่าสนามบินเตโชที่กัมพูชาเปิดใหม่เวลานี้ไม่มีเครื่องบินเข้าประเทศสักลำ ทุกสายการบินบินอ้อมประเทศกัมพูชากันหมด ทั้งนี้สนามบินนานาชาติเตโช ซึ่งเป็นโครงการด้านการบินที่สำคัญ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 2,600 เฮกตาร์ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลเปรกเสลง อำเภอกันดารสตุง จังหวัดกันดาร และส่วนหนึ่งของอำเภอบาตี จังหวัดตาแก้ว เมื่อเปิดใช้งานแล้วสนามบินนานาชาติแห่งนี้จะเข้ามาแทนที่สนามบินนานาชาติพนมเปญค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการบินหลักของเมืองหลวงมาตั้งแต่ปี พ.ศ.
2502 ค่ะ สนามบินนานาชาติเตโชค่ะ ตั้งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญไปประมาณ 20 กิโลเมตร อยู่ภายใต้การลงทุนของบริษัท Cambodia Airport Investment Company ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างสำนักงานเลขาธิการการบินพลเรือนแห่งรัฐ และบริษัท Overseas Cambodian Investment Corporation สนามบินที่ทันสมัยแห่งนี้ค่ะ ได้รับการออกแบบตามมาตรฐาน 4F ระดับสากล ทำให้สามารถรองรับเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ที่สุดในโลกได้ ซึ่งรวมไปถึงเครื่องบิน Airbus A380-800 และ Boeing 747-800 ค่ะ